สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ครูชลิตามาสอนเรื่องวงกลมเนาะการนำเสนอแบบวงกลมนะคะ มาดูว่าวงกลมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะเขาให้เราทำอะไรกันบ้างวันนี้เขาบอกว่าให้เรานะคะหาส่วนผสมในการทำพริกแกงส้มเขากำหนดมาให้เรา มีอะไรบ้างนะคะมาดู เราจะทำพริกแกงส้มหนึ่งครั้งจะต้องมีกระเทียม 7% หอมแดง 44% พริกแกง 36% เกลือ 9% แล้วก็พริกแห้ง 4% อะไรก็ตามที่อยู่ในวงกลมที่เป็นเปอร์เซ็นต์รวมแล้วต้องได้ 100% ลองมารวมสิคะวันนี้ 36 บวก 44 ได้ 80 80 บวกอีก 7 เป็น 87 87 บวก 9 เป็น 96 96 บวกอีก 4% ตรงนี้เป็น 100 พอดีนะคะเพราะฉะนั้นในวงกลมจะเป็น 100 พอดีวันนี้โจทย์เขาให้หาอะไรนักเรียนมาดูโจทย์ให้หาอะไรโจทย์บอกว่าถ้าใช้เกลือ 36 กรัมเกลือค่ะเกลือที่เป็น 9% ถ้า 9% เนี้ยเป็น 36 กรัมจะใช้ส่วนผสมแต่ละชนิดหรือแต่ละอย่างเป็นเท่าใด นะคะใช้ ส่วนผสมแต่ละอย่างเป็นเท่าไหร่SOL วิธีทำเลยค่ะวิธีทำครูชลิตาจะเริ่มทำจากกระเทียมก่อนค่ะ เราจะทำกระเทียมเนาะเราจะทำกระเทียมตัวนี้ก่อนอันที่หนึ่งเลยโอเคเลขหนึ่งไว้ก่อนหนึ่งเราจะทำกระเทียมค่ะนะคะเมื่อกี้เราได้แล้วว่าเกลือเราก็เอาเกลือที่โจทย์กำหนดมาให้เกลือตัวนี้มาเทียบค่ะเกลือ เกลือคือกี่เปอร์เซ็นต์ในวงกลมเกลือคือ 9% มาเขียนเลยค่ะ ถ้า เกลือ 9% นะคะ เป็น เลยค่ะ36 กรัมค่ะ36 กรัม36 กรัมค่ะครูชลิตาขออนุญาตนะคะ โอเคอันนี้โจทย์นะคะอันนี้โจทย์นะโอเคนะคะ36เป็น36 กรัมค่ะเกลือ 9% นี่ค่ะเกลือ 9% ครูชลิตาเขียนตัวสีแดงไว้ให้แล้วนะคะด้านบนเนาะครูชลิตาขออนุญาต ไปยาวเลยนะคะมาดูค่ะได้อะไรต่อเราจะหาอันที่หนึ่งคือกระเทียมเราก็เขียนค่ะ นะคะกระเทียมเท่าไหร่คะ กระเทียมกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ยในนั้นกระเทียมเป็น 7% เขียนเลยค่ะ 7% 7% 7% ทำอะไรคะเป็น คิดเป็นเท่าไหร่เทียบบัญญัติไตรยางศ์เวลาเราเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะเอาบนตัวบนค่ะ คูณตัวแรก บนคูณล่างบนคือ36เอาตัวบนคูณตัวล่างหารจำนวนแรกเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องเอามาค่ะ นะคะเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องเอามาเป็น7เอาเฉพาะ7คูณอะไรคูณ36ค่ะ บน คูณล่าง หารจำนวนแรกอันนี้คือบนค่ะชลิตาเขียนให้บนค่ะเขาเรียกว่าบน ตัวนี้เรียกว่าล่างค่ะ ตัวนี้เรียกว่าแรกค่ะ บน คูณล่างหารจำนวนแรก7คูณ36หารด้วย 9ค่ะ เท่ากับมาตัดซิมันตัดได้ไหมคะมันตัดได้ไหม9ตัด36ตัดได้9 1 9 9 4 36เอา4คูณ7 7 4 28 28ได้แล้วค่ะ นะคะได้แล้วค่ะ28นะคะได้แล้วค่ะ28เนาะ28เสร็จนั่นหมายความว่ากระเทียม 7% นะคะมีค่าเท่ากับ28เราก็เอามาสรุปค่ะเพราะฉะนั้นตัวที่1ที่เราหาคือกระเทียม นะคะจะใช้ กระเทียมจะใช้กระเทียม 28กรัม ตอบค่ะ กระเทียมก่อนนะคะตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบเนาะ นะคะตอบก่อนเลยก็ได้ค่ะตอบเลย answer ตอบเลยตกลงกระเทียมเราใช้20 ขีดไม่สวยเนาะขอขีดใหม่ขีดไม่สวยไม่ตรง นะคะ28กรัมเดี๋ยวให้นักเรียนลอกก่อนจดก่อนนะคะเราหาอันที่1เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอันต่อไปเนาะเราหาอันที่1ก่อนนะคะครูให้เวลานักเรียนจด3นาทีค่ะจดลงไปนะคะในสมุดเนาะ